วันนี้ผลงานพี่วิดอม มันชื่อตัวอะไรนะ
ไม่รู้
ไม่รู้ชื่อเอา เลือกเอง
แต่ของหนูเป็นแฮมเบอร์เกอร์
ของอิ่มใจเป็นอะไร แฮมเบอร์เกอร์
นี่ KFC คู่กับแฮมเบอร์เกอร์
เออ ต้องมาเลี้ยงเด็กๆ เรียนเสร็จแล้วต้องเลี้ยงเด็ก อ้าว ลุย มานั่งฝั่งนี้พี่วิดอม
ตัวนี้หนูไม่ค่อยชอบมัน
ทาร์ตไข่อันนั้น ลองกินดู
ไข่ก็อร่อยอยู่
วิดอมนั่งลงลูกเอาผ้าปิดปากออก
เป็นฟราย
มีข้าวด้วย
หนูขอข้าวหน่อย
ข้าวด้วยใช่ไหม ข้าวแบ่งกัน อ่ะ
อืมอร่อย
อร่อย อร่อยก็รีบกิน น้ำจิ้มคนละอัน
อืม
คนนี้น้ำหนักขึ้นนะ ไปบ้านยาย ขึ้นมา2 กิโล ได้ผลงานยอดเยี่ยมวันนี้ สวย ฝีมือดีแล้ว แต่ว่า ตอนระบายสีอะรีบไปหน่อยหรือเปล่าลูก รีบไปปะ
ไม่
ไม่รีบเหรอ แน่ใจ รสชาติเป็นไงถาดไข่
อร่อย
ฮะ
ไอ
อร่อยอ่ะ อร่อยมันคืออะไร หวาน เปรี้ยว มัน เค็ม กลมกล่อม
กลมกล่อม
<laughs> ของอิ่มใจละ
อร่อย
อร่อย มาจากบ้านยายก็มาเรียนต่อเลย
วันหนึ่งมาก็เรียนค่ะ
จะได้ไม่เสียเวลาเปล่าไง เมื่อวานที่เราดูการ์ตูนปัญญายุทธน่ะจำได้ปะ
ไม่
อย่าไม่ทิ้งเวลาให้เปล่าประโยชน์ ใช้เวลาให้คุ้มค่า อร่อยจริง อ่ะ กินต่อ บ๊ายบายทุกคนหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยครับพี่วิดอม
บ๊ายบาย